สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หน่วยงานภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือ โครงการพัฒนาระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศ โดยมีดร.วิภารัตน์ ดีออง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติดร.กิติพงษ์พร้อมวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ และรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์แซ่เตีย อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าวผ่านระบบออนไลน์ โอกาสนี้ดร.วิภารัตน์ได้กล่าวถึงการเชื่อมโยงบทบาทของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกับนโยบายวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศในฐานะ PMU ว่ากระทรวงอว.เกิดขึ้นในส่วนของการรวมกลไกหลักสำคัญของประเทศ ทั้งในเรื่องของการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และต้องมีความเข้าใจอย่างมาก สำหรับทีมงานของวช.ที่ต้องเข้าไปสัมพันธ์กับรูปแบบการทำงานที่มีความเชื่อมโยง ทั้งในเรื่องของเชิงระบบ เชิงกลไก เชิงแผนงาน และการนำส่งผลสำเร็จที่เป็นผลลัพธ์ของงานอย่างไรก็ตามการที่จะขับเคลื่อนให้เดินหน้าอย่างมีประสิทธิภาพนั้น สิ่งสำคัญก็คือการเชื่อมโยงในเรื่องของเชิงนโยบาย สำหรับบทบาทของ PMU ที่วช.ให้ความสำคัญ คือนโยบายและยุทธศาสตร์ อววน ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิผล และสมรรถนะของความเข้าใจของบุคลากรของทางวช.ในเรื่องของการพัฒนานโยบาย ววน มีความเข้มแข็ง สามารถเข้าไปทำความเข้าใจในเรื่องของระบบใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านของดร.กิติพงศ์ได้กล่าวถึงความสำคัญของระบบและนโยบายวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของประเทศ ว่าการสนับสนุนในเรื่องดังกล่าวถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตการระบาดของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ก็เพื่อให้ระบบของววนนั้นมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการจัดการนั้นจะต้องดำเนินการในเชิงระบบให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รวมทั้งจะต้องมีมากกว่างานวิจัย และต้องไปจนถึงการพัฒนาที่มีฐานความรู้ทั้งจากงานวิจัยและนวัตกรรม โดยจะต้องมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ลงไปถึงกลุ่มเป้าหมายต่างๆ เพื่อนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ได้กล่าวถึงนวัตกรรมหลักสูตรเพื่อส่งเสริมสมรรถนะของบุคลากรในการบริหารงานวิจัยของประเทศด้วยว่า ความร่วมมือในครั้งนี้ถือว่าเป็นความสำคัญเป็นอย่างมากในเรื่องของการบริหารจัดการงานวิจัยให้ตอบสนองนโยบายของประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งหลักสูตรการพัฒนาบุคลากรถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมาก